โทษนะคะคุณลูกค้าค่ะ ระหว่างฟันกับเล็บเท้าเนี่ยจะต้องตะไบอันไหนก่อนดีคะ
ตะไบเท้าสิคะ
โอ้ยนี่เท้าเหรอคะโอ้ยถ้าเรียกว่าเท้าจะให้เกียรติเกินไปอะค่ะถ้าเรียกตีนก็ธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ต้องเรียกส้นตีนนะคะ
เท้าค่ะ
เขาเป็นลูกค้าเนี่ยมึงเคยให้เกียรติเขาไหม
แหมให้เกียรติมึงมาดูเล็บตีนเขาดิน่ารังเกียจมากกว่าให้เกียรติอีก
เอา ไปหยิบผ้ามาเร็วๆเอาเร็วๆผ้าคลุมหัว
จบ เออรู้แล้วอ้าวเอาไป
อีฟานนี่มาจะตีนมาให้กูทำไมเนี่ยเฮ้ย
อุ้ย
มาจะตีนใช่ไหม
ว้ายกูไม่คิดไม่ฝันเลยว่ามึงจะเป็นคนอย่างนี้ อีกคนไม่มีน้ำใจ อีกคนไร้คุณธรรม อีกคนไม่มีธรรมะไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับใครเลยเวลาโจรนะเขากลับตัวมาเป็นคนดีสังคมยังให้อภัยเขาเลย นี่ผ้าเช็ดตีน กลับตัวมาเป็นผ้าขนหนูทำไมมึงไม่ให้อภัยเขาไอ้คนไม่มีเมตตา
มึงไม่บอกกูมันกลับตัว ไหนดูดิ มันกลับตัวแล้วเหรอลูก โอ้ มันไม่ได้อยากจะเป็นผ้าคลุมหัวอย่างเดียว
เออ
อยากเป็นผ้าเช็ดหน้าลูก
อ๋อ ค่ะ
หน้าหนูมันมากนะคะคุณแม่
ค่ะคุณแม่ค่ะ
อ่ะขี้มูกใส่ขี้มูก เอ็นดูลูก
ลูกสาวจริงด้วยเออ
เอ็นดูลูกสาว เฮ้ย
ทำไมหรอ
กระเทยได้จับตังไว้
กระเทยสิคะ
เหรอแม่ดูไม่ออกเลยหนูสวยมาก
ค่ะ สวยค่ะ
เบื่อว่ะเสียงดังได้ป่ะกูไม่มีสมาธิเลยอ่ะ
แหน่
มึงอะไม่มีสมาธิจงกูจะบอกให้เอ้า
เอา
ปะโจ
หัวลูกค้านะ
นี่มึงเป็นไรตั้งแต่มึงมีความรักในจงไม่มีสติสตังเลยนะ ฮะจิตมึงหลุดยะ
เออ มึงเป็นไรนักหนาเนี่ย
เสื้อผ้านี่มาก่อนใส่โบเบ้เดี๋ยวนี้พอมีความรักไปซื้อเมทินอล
ได้
พังเลย
อุ้ย
นะ
เปิดไปกี่องศาวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเสร็จมันก็ร้องเองนะคะ
ค่ะ
เสียเงินซื้ออีก
แล้วเดี๋ยว มึงอ่านหนังสือไม่ออกเหรอ มึงอ่านกลับหัว
เอากลับหัวแล้วคะ
ค่ะ
อุ้ยขอโทษค่ะคุณแม่ค่ะ
อีกระเทยหัวโปกกระโหลกไฟไร้นมมาลมเกินหญิง
ถอย นี่ลูกค้า มา
นี่ กูว่านะ
อะไร
ผู้ชายคนนั้นน่ะ
ไหน
ดูคนไหนอีตอแหลใหญ่ คนไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ
ไอ้คนที่เป็นล็อกๆอยู่บนเวทีอ่ะ
เฉยๆสิคะคุณลูกค้า
ถ้าทางเขาเอาจริงนะเว้ย
เฉยๆ
เขาจะชอบกูจริงเหรอ
อีเค้กอีทอง
อะไร
อีทอง
อะไร
ลูกค้า
ว้ายไฟไหม้อะครับ
โอ๊ยนี่อีดอกมึงเป็นผู้หญิงไอ้สัตว์ทำไมเนี่ย
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวทางช่อง RightComedy ของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาด การรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ กดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกดฮ่าฮ่าฮ่า